วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบโครงสร้างอาคารแฟลตดินแดงในเชิงลึกค่ะ พร้อมกับสำรวจความเห็นพิสูจน์สิทธิ์ของผู้อยู่อาศัยในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประชุมร่วมกับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท.คณะกรรมการป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติหรือกปอ.สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียหรือ เอ ไอ ที การเคหะแห่งชาติและแกนนำแฟลตดินแดงเพื่อวางแผนลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพอาคารแฟลตดินแดงในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้จะตรวจสอบโครงสร้างเชิงลึกสำรวจความเห็นและพิสูจน์สิทธิผู้อยู่อาศัยเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาซึ่งจะเน้นความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยคาดว่าจะใช้เวลา สอง เดือนค่ะ
เราคงจะต้อง พิสูจน์เกี่ยวกับด้านของความ คงทนนะครับความแข็งแรงระบบต่างๆนะเพื่อที่จะ มาพิจารณาทีหนึ่งซึ่งผมก็ให้ทางว่าขอให้ได้มีการบูรณาการ ส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนนะครับ ที่เกี่ยวข้องตั้งแต่แรกๆนะครับเพื่อเห็นภาพของการทำงานของเจ้าที่ที่ เน้นความโปร่งใสมีส่วนร่วมตั้งแต่แรกนะครับและเพื่อมา สู่การพิจารณาแผนอีกครั้งหนึ่งครับ
ด้านเลขาธิการวสท.ได้บอกว่ามีแผนที่จะสำรวจอาคารแฟลตดินแดง สามสิบสาม หลัง เนื่องจากเคยหารือร่วมกับการเคหะแห่งชาติมาแล้ว ส่วนการตรวจสอบครั้งนี้จะนำข้อมูลผลสำรวจสภาพอาคารแฟลตดินแดงของสถาบัน เอ ไอ ที มาร่วมพิจารณาด้วย โดยมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด ห้า ล้านบาทค่ะ
ตรวจสอบหมดนะครับมี สามารถที่จะให้เห็นได้เลยว่าปัจจุบันนี้เหล็กตรงส่วนนี้ โอกาสที่จะเป็นสนิมมี หรือว่าเหล็กบางส่วนมีเป็นสนิมไปแล้วอะไรนี่นะครับแล้วก็เพื่อที่จะเอามา ชี้ให้เห็นว่าทุกอย่างผลการตรวจสอบนั้นอาคารนั้นมีความมั่นคงแข็งแรง คงทนเหลืออยู่มากน้อยแค่เพียงไรนะครับ
หลังจากนี้วสท.จะเร่งเตรียมความพร้อมเรื่องบุคลากรและอุปกรณ์เพื่อลงพื้นที่ โดยจะกระจายกำลังสำรวจเก็บข้อมูลอย่างรอบด้าน ทั้งสภาพอาคารที่มีอายุเก่าแก่ การประเมินความคุ้มค่า ก่อนจะรวบรวมข้อมูลนำเสนอต่อที่ประชุมให้ทันตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ